สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Thanamesz Sirachaiphas กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศกันนะครับ แล้วก็อาจจะไปถึงรู้กันนะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ นะครับลมมันแรงนะครับ ตามแรง ความเร็ว มันแรงนะครับ ต้องขี่ค่อยๆนะครับ เพราะว่ามือผมไม่ค่อยว่าง เพราะมือผมถือกล้องอยู่นะครับ นี่นะครับมือผมถือกล้องอยู่นะครับ ตรงไหนที่ไม่มีเบรกนี่ผมจะไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ค่อยๆนะครับถ่ายคลิปเอาไปลง YouTube นะพี่ สวัสดี เพื่อนผมนะครับ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รถเลี้ยวนะครับ โอเค เห็นนะครับ ปั่นมือเดียวนะครับ ผมก็จะขี่ค่อยๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขับไปทางลัดกันนะครับ นี่นะครับ อุ้ย <laughs> ขึ้นเนินต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องหาเนินที่มันเอ่อเรียบๆนะครับ ไปก่อนเลยครับ เห็นนะครับ รถผ่านนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์นะครับ นี่ตรงนี้ก็โอเค ปึ๊บ โอเคนะครับ อาจจะซิ่งนิดนึงนะครับ แต่ตรงนี้ทางมันเรียบนะครับ ผมปล่อยสองมือได้นะคะแต่ว่าไม่ ไม่อยากปล่อยนะครับ นี่นะครับดูบรรยากาศสวยงามนะครับ รถมานะครับ เดี๋ยวเข้าข้างในนี้ก่อนนะครับ อือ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันดึงดึงนะครับ นี่นะครับ ไม่เหนื่อยเลยนะครับ ปั่นมือเดียวก็ไม่เหนื่อยนะครับโดยดีครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับจับกล้องดีๆก่อน เดี๋ยวกล้องตกนะครับ เฮ้นะครับ เราใกล้จะถึงที่ประจำแล้วนะครับ ขึ้นรถนะครับ อืดนี่นะครับ อุ้ย <laughs> อาเสียวนิดนึงนะครับเพราะผมปั่นมือเดียวมัน มันก็ไม่ค่อยได้นะครับ ปั่นมือเดียวอยู่ครับ ครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ แล้วปั่นขึ้นนะครับอุ้ย <laughs> อันนี้ไปทางลัดนะครับ อันนี้แบบแบบแค่แป๊บเดียวนะครับ นะครับ เห็นนะครับปั่นเดียวยากอยู่นะครับเพราะผมปั่นมือเดียวมันก็แบบเจ็บนะครับ สวัสดีพี่เอก พี่เอก ไปเล่นกัน พี่ที่ชอบเล่นกับผมนะครับ เออแต่ว่านึงปั่นมือเดียวอยู่ พี่เอกไปเล่นกับ น้องหน่อย ปั่นมือเดียวอยู่นะครับ อันนี้มาถึงใกล้จะถึงทางที่เรามาประจำแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปทางนู้นแล้วก็มาถึงเอ่อฝั่งนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาถึงเอ่อฝั่งนี้แล้วนะครับ ปั่นจักรยานอยู่นะครับ ปั่นมือเดียวนะครับนี่ เห็นนะครับ เลี้ยวนะครับ ต้องแอบแอบโค้งๆนะครับ <coughs> นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศใช้ได้ ไม่ค่อยอยากจะซูมเท่าไหร่เพราะว่า เพราะตรงนี้มันเป็นแบบว่าผมก็ปั่นช้าด้วยมันปล่อยสองมือไม่ได้นะครับ โอเคแล้วดูข้างบนบรรยากาศดีดี นี่ครับ ช่วงนี้เป็นเอ่อโควิดร้ายแรงมากเลยนะครับก็ช่วยกันระวังตัวด้วยนะครับ เอ่อมีคนติดอยู่ที่นี่ด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่คนนะครับ วันนี้ติดหมื่นแปดเลยนะครับ ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ หมื่นแปดนะครับวันนี้ นิดหนึ่งมันเจ็บหลัง <laughs> เจ็บหลังนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผ่านมาหนึ่งนาทีนะครับ นะครับอุ้ย <laughs> นี่นะครับบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราขยับรถไปตรงเอ่อฝั่งนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป เอ่อ ไปฝั่งอีกฝั่งนึงกันนะครับก็มาแล้วนะครับผมอันนี้ผมมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นอันนี้ทำคอนโดนะครับ มีหมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่านะครับ ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้มันมีหมานะครับ นี่นะครับผมจะไปตัดต่อด้วยนะครับตัดต่อด้วยแอป KineMaster นะครับ นะครับอันนี้ผมใช้มือถือไอโอ เอส นะครับ ใช้ Android ผมก็น่าจะตัดต่อได้อยู่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยวลงดีก่อนนะครับเพราะผมกลัวแมลงครับ โอเคนะครับ ว้าว มันสุดๆขึ้นเลยนะครับ ปุ้งปุ้ง โอเคนะครับแป๊บนึงกำมือแน่นมันเจ็บมือ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ มาชมบรรยากาศระหว่างปั่นจักรยานนะครับ อันนี้ อี พี หนึ่งนะครับ เลี้ยวนะค บ นี่นะครับ นี่บรรยากาศดีๆนะคะ มีถังขยะด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะปั่นแรงนะครับผม ผมไม่ค่อยอยากปั่นแรงเพราะว่ามือผมไม่ว่างนะครับ ขอให้มีคนกดไลค์เยอะๆนะ นี่ วู้ บรรยากาศสวยงามนะคะ เราไปฝั่งนู้นไปปั่นเล่นกันฝั่งนู้นบ้างนะครับ ต้องปั่นค่อยๆนะครับ เห็นนะครับ ปั่นค่อยๆนะครับ <coughs> ในช่องธนสรุปนี่เอ่อผมไม่ลงคลิปแล้วนะครับ ใครก็ฝากบอกคนที่ติดตามช่องธนสรุปด้วยนะครับ ใครที่เป็นเพื่อนกันอยู่และติดตามช่องเอ่อธนสรุปอยู่นะครับ บอกเขาบอกบอกว่าไม่ไม่เลิกติดตามเขาเลยนะคะ เพราะว่าผู้ติดตามไม่ค่อยเยอะผมก็เลยไม่อยากลงแล้วผมจะลงแต่ช่องธนาเมศศิระชัยพัฒน์แทนนะครับ แป๊บนึงหายใจก่อน นี่นะครับ เอาปั่นเซเซนิดนึงนะครับ อาจจะเซเซนิดนึงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรากลับเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวฝนมันจะตก เดี๋ยวฝนมันตกนะครับ เอ่อเราเข้าพื้นที่ส่วนตัวของ เรากันเลยนะครับ นะครับ นี่เดี๋ยวเราเอาไปล็อกจักรยานก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สั่นมือเดียวอยู่นะครับมันเจ็บนะครับ โอเค มาถึงที่ของเราแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาล็อกจักรยานกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราไปปั่นมามันเหนื่อยนะครับ สงสารจักรยานบ้างนะครับแค่จักรยานไม่มีชีวิต เนี่ย เอากุญแจมาล็อกนะครับ เอากุญแจมาก่อนนะครับ ครับ เอากุญแจมาก่อน อาจจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เดี๋ยวถอดกุญแจออกก่อน อุ้ยขอบคุณครับ นี่แล้วก็ ล็อกนะครับ นี่นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะอย่าลืมส่งข้อความหากันด้วยนะแล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายผมขอไปต่อคลิปก่อนนะ